สวัสดีชาวกุมภ์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ เจ็ด กรกฎาคม คุณได้ The Chariot ส่วนเขาได้ The Fool นะคะ วันนี้ถ้าเป็นเรื่องการงานการเงินเนี่ยประสบความสำเร็จดี มีโอกาสได้ติดต่อกับคนต่างชาติหรือว่าต่างถิ่นนะคะ ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีพลังงานของความเป็นเนื้อคู่ แต่อาจจะมีความแตกต่างกันบ้าง ยังไงก็ต้องปรับตัวเนาะ ไพ่แฟนดีนะคะ The Fool หมายถึงการเริ่มต้นใหม่ การมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ การได้โอกาสอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็มีความคิดที่เป็นด้านบวกด้วย เรื่องความสัมพันธ์ก็หมายถึงความสัมพันธ์ที่ราบรื่น การให้โอกาสซึ่งกันและกันนะคะ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กันอยู่เสมอ มีไพ่ Calling You Soulmate แล้วก็ Yes นะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าส่งพลังงานบวกถึงกันเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะราบรื่นดีนะคะ มีโอกาสได้ลงเอยกัน คนโสดสนิทอาจจะได้เจอกับคนต่างชาติต่างภาษานะคะ เป็นรักแรกพบนะคะ แล้วก็คนคนนี้เขาจะนำพาเอาความสุขมาให้ชีวิตคุณด้วย ยังไงก็เปิดใจนะ